มาครับผมโอ้ยาวครับดอกนี้ มางามหยดย้อยแม่ชะม้อยกดไรอีกแล้วนะครับ <laughs> ช่องนี้ รินซิ่งอีกแล้วขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกเอาอีกนิดหน่อยอุ้ยมามาตอนท้าย อ่ะโอเคครับก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันด้วยนะครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้ก็มาเล่นเกม กิวิถีกีเลนของค่าย พี จี นะจ๊ะโอ้โห เพื่อนๆคอมเมนต์กันมาถล่มทลายผมก็จะไม่ย้ายมาเล่นนี้ได้ไงแล้วก็ต้องมาเล่นหน่อยนะอ่ะจัดให้เพื่อนสนองให้สนองนิดให้เพื่อนๆสักนิดนึงก็แล้วกันแน่ๆโอเคครับผมโอ้โหซัดไปดอกแรกก่อนหนึ่งทีนะครับผมแม่ จุบจับจุบจับไปก่อนนะครับผมโอเคครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปกันแล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ริตเติ้ลบอยคนนี้หน่อยนะจ๊ะโอ้โหโอเค ไปครับผมดูดิกี่กี่หมุนกี่หมุนจัดเข้าไป จัดเข้าไปก่อนจัดเข้าไปก่อนเดี๋ยวก็อ้อนเองเอาเฮ้ย เยอะเหมือนกันนะเต้นยังเต้นอยู่ยังเต้นอยู่ยังเต้นอยู่จัดเข้าไปอีกเอาไว้ยังไงซาลาบะฮึมไหม <laughs> โอเคครับ ไหล หุย อะไรรูดเข้าไป โอ้โหสวยครับ Give me five มากเลย อือหือ ยังอีกยังยังไม่มาเฮ้ยทำไมมันเข้านานจังนะ อ่ะไปแล้วเหลือที่เหลือที่เหลือขอกำรุยนะจ๊ะ อ่าน่าจะเป็นกำถั่วนะครับผม <laughs> ดอกนี้ อ่ะจะปับซ้าย อ่ะจะปับฝา ซ้ายแล้วก็ขวานะ <laughs> ยังมีลูกเล่นเหมือนเดิมนะจ๊ะดู เอล ดี เอล พิวอยู่เหมือนเดิมนะครับผมมาเหอะช่องนี้ไปครับผมซัดเข้าไป ใส่กระปุยอะไรกระปุยอร่อยเข้าไป <coughs> อือหือซัดเข้าไปให้มอบ ปับเข้าไปโอ้โห นุ่มริ้นเค็ม <laughs> เค็มแต่วันนะครับผมฮะ เอออันนี้ผมจะเล่นไม่เยอะนะครับผมผมจะ ซัดเบาๆให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผม รับชมไป บันเทิงแน่นอนบอกเลยนะครับผมบันเทิงแน่นอน เฮ้ย อย่างเงียบนะอย่างเงียบนะจ๊าบอย่างเงียบนะจ๊าบเฮ้ยลงไปอย่างนี้ใจคอไม่ดีนะ ลงไปขนาดนี้ใจคอไม่ค่อยดีนะครับผมเออขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อยรีขึ้นมาหน่อยไรขึ้นมานี้เออ ใส่กระบุยเอาสุยมาหือนั่นแหละ นั่นแหละเชื่อมมายาวครับผมโอ้โหกิเลนลงครับผม กิเลนลงครับผมบอกเลยปึ๊บเข้ามาอุ้ยเฮ้ยผักกวางตุ้งลงอีกแล้ว มาอีกแล้ว สวยครับไป รับเข้าไปอีกรับเข้าไปอีกรับเข้าไปอีกรับไปอีกรับไปอีกเอาไปมามายังไงอีกยังไงอีก เอาเข้าไป เออนั่นแหละที่ผมชอบไปยาวๆอีกอุ้ยขึ้นมาแล้วครับผม ได้เห็นกำรุง มาครับผมโอ้ยาวครับดอกนี้ มางามหยดย้อยแม่ชะม้อยกดไรอีกแล้วนะครับ <laughs> ช่องนี้ เรนซิ่งอีกแล้วเฮ้ยขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกเอาอีกนิดหน่อยอุ้ยมามาตอนท้ายเว้ยมาท้ายดีนะท้ายดีนะ แต่ถ้าตอนไหนแย่แล้วผมไปเลยนะ อ่าผมจะบอกไว้เลยนะครับผมว่าถ้าเกมไหนอะ มันหนืดผมก็ย้ายนะครับผมผมจะใช้เวลาอยู่กับมันไม่นานนะครับผมอยู่กับเกมแต่ละเกมไม่นานนะครับผม อย่าไปถลำ อย่าไปถลำครับ บอกเลยว่าอย่าถลำนี่ เอ้ยยังไงอีกเออสวย ยังไงต่อเออมาอีกเออสวยจัดจ้านมาเออนั่นแหละนั่นแหละมา นั่นแหละนั่นแหละที่ผมต้องการไปอีก ปั๊บก็ไปเออหือ โอ้โอเคครับย้ายดีกว่านะจ๊ะ อ่าสำหรับเพื่อนๆที่คนไหนอยากไปรับชมเกมไหน นะครับผมคอมเมนต์มาเรื่อยๆเลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบายบายชุบชุบชุบนะอาชบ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 